สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสองฝั่งไทยลาว โอ้ พนักงานบ่าวอ็อดหลานชาย ใส่ยังหำ
แมส
ใส่แมสใส่แมส
แมส
ใส่แมสพี่น้อง วันนี้บ่าวอ็อดพาหลานกับลุงมาใส่ปุ๋ยพี่น้อง
ใส่ก่อนย้ำบ่เห็นยันคนเห็นเขียวเลี้ยง
แม่นบอกโอ้เดี๋ยวบ่าวอ็อดสิพา FC มาใส่ปุ๋ยนี่บ่าวอ็อดสิพาพี่น้องพอดีวันนี้ต้องเอารถซิ่ง
ฟ้าตื่นบ่ได้น้ำยางปีดออกเลย
ลุงมาใส่ พา วันนี้เพราะว่า ต้องใส่ปุ๋ย อันนี้ใช้ ปุ๋ยอินทรีย์พี่น้อง อินทรีย์2กระสอบ ผสมกับยูเรีย1กระสอบเด้อพี่น้อง เพิ่นหวานอะเพิ่นมันพี่น้อง เพิ่นมันเพิ่นว่าปุ๋ยหลายเพิ่นว่าปีนี้ใส่2 ตันแม่นบ่ลุง
ตัน
สอยตะ2 ตันวันนี้บ่าวอ็อดพา FC มาเบิ่ง บ่าวอ็อดใส่ยี่ห้อใดบ่าวอ็อดสิบอกเด้อใส่ยาล่าพี่น้อง ยาล่าเด้อพี่น้องยาล่าบวกกับ อินทรีย์ เงินไหลมาสมชื่อไหมเดี๋ยวบ่าวอ็อดสิพาไปเบิ่งว่าเงินไหลมาอีหลีบ่เดี๋ยวเบิ่งน้ำยางพี่น้องบ่าวอ็อดสิพาไปเบิ่งน้ำยางเดี๋ยวเบิ่งคนหล่อก่อนลุงนิดกับ หลานชาย
สวัสดีครับ
ลุงเพิ่นก็บ่อยากออกสวัสดีครับสวัสดีครับ ฝากติดตามน้ำเด้อพี่น้อง FC สองฝั่งไทยลาวอันนี้คุปะโทคุบ่าวอ็อด เอามาใส่ ปุ๋ยพี่น้อง
ลีข้าง
คน
เหยียบไป
สองคนนี่ใช้คุดูพี่น้องสามคนกับบ่าวอ็อด ในคุปัดโทพี่น้อง คุเป็นสาวหน่วยพี่น้อง เดี๋ยวดูยางออกบ่พี่น้องนี่อันนี้ดูหน้าถึงพี่น้องต้นเดียวเปิดสองหน้าต้นใหญ่
มาดูการ ผสมปุ๋ยนะครับ
นี่ครับยาง อันนี้ยางสองมีดเด้อพี่น้องโปะใหญ่เด้อพี่น้องไม่ใช่โปะน้อยๆโปะใหญ่ ยางสองมีดแล้วนี่ข้างล่างพี่น้อง
ใส่สักกว่าประมาณใส่อีก
ข้างล่างอีกโปะหนึ่งขึ้นสองหน้าพี่น้องขึ้นไว้ก่อนเพราะว่าหน้ามันต่ำแล้วเดี๋ยวอีกหน่อยข้างบนนี่มันออกแล้วเราก็สิปล่อยหน้าถึงแล้วพี่น้อง ยางกำลังออกพี่น้องใส่ปุ๋ยนี่พี่น้องดูปุ๋ยเม็ดปุ๋ยเนี่ยพี่น้องเหมือนครับ เม็ดปุ๋ย พี่น้องเรามาใส่ปุ๋ยกันเพราะว่านี่เราต้องผสมยาล่า พี่น้อง ยาล่าขาวๆไปเราผสมอินทรีย์แล้ว อินทรีย์นี่อินทรีย์แล้วก็เคมีพร้อมเนี่ยนี่ ยูเรียนั่นน่ะ4600
แล้วแต่สภาพดิน
ของยาล่าพี่น้อง เราต้องเบิ่งดินด้วย
อย่าละ เอาลุยเอาตรงนี้ออกไปไว้ทางหลัง
เป็นเกี่ยวกับสภาพดินพี่น้อง
พอเขาจะเอาไปครับ
เดี๋ยวให้เพื่อนผสมเรียบร้อยแล้วเราจะ
ไป แต่ว่าบริ
ไปเบิ่งกันว่า หว่านเอาเลยพี่น้องหว่านแล้วปลูกยางแล้วบ่พอแล้วก็มาปลูกทุเรียนด้วย เพื่อนปลูกทุเรียนด้วย ทุเรียนกำลังปลูกทุเรียนมังคุดพี่น้อง ปลูกในป่ายางเกิดว่าล้มยางปั๊บเขาก็จะมีผลไม้ รองรับไปเลยพี่น้อง แต่ว่ามันจะเวลาล้มมันก็จะล้มยากหน่อยพี่น้องโค่นยากหน่อยเพราะว่ามันจะเกะกะหน่อยเนาะเราก็ค่อยเบี่ยงออกพี่น้อง นี่สวนยางพี่น้อง อันนี้สวนยางบ่าวอ็อดบ่าวอ็อดพามาใส่ปุ๋ยพี่น้อง เพราะว่า
เอาว่าพามาใส่ปุ๋ยหรือพามาเบิ่ง
พามาเบิ่งโอ้น้ำยางแตกปูดๆพี่น้องเห็นบ่ นี่
น่าเกินจริง
เพราะว่ามันแตกพี่น้องเป็นเพราะอย่างมันแตกไม่ใช่ว่าใส่ปุ๋ยแล้วมันจะได้กินเลยนะพี่น้องเพราะว่าเราไปเหยียบหากมันหากเพราะมันหากกำลังหากินพี่น้อง มันกำลังขึ้น โอ้วันนี้ ฝนเริ่มออกเริ่มทิ้งช่วงเขาก็มาใส่ปุ๋ยปลายฝนต้นหนาวพี่น้อง
ใส่ทีละสองสอบเปล่า
เพราะว่าเขาต้องใส่ปุ๋ยไว้
ใส่อีก ใส่สอบเนาะ ใส่เบิ่งว่าถ้ามันบ่เต็มก็ใส่อีกสอบนึง
ยกไหวไหม เดี๋ยว FC
ไม่ไหว
เดี๋ยวเพิ่นขอโทษ นี่โอ้ยกเองเลยสอบหนึ่ง50 กิโล ยกไหวอยู่ด้วยนะ50 โลแต่ว่าเพิ่นยังบ่มีเมียเด้อเพิ่นเป็นบ่าวเพิ่นแข็งแรง
โอ้ทำท่ามีกำลังไปสลับกัดแถวกัดข้างตรงแห้งแล้วนี่
กำลังเพิ่นหลายบึก เฮ็ดช่วยอานี่อยู่บึกบึกแข็งแรงแม่นบ่หลาน
โอ้ซ้ำกันเบิดนั่นละ
เพิ่นเป็นบ่าว
คนเลื่อนกันดอกมันคือกัน
แม่นบ่เพิ่นเฮ็ดคัก
อยู่ที่ว่าความขันหรือความมันน่ะ
ไหลบัดยางไหลแน่อันนี้ เป็น4600สูตร4600อันนี้เป็นยาล่ามีล่า ยาล่ามีล่านะครับพี่น้องอันนี้เป็นปุ๋ยไหลมาเทมาพี่น้องสามกษัตริย์ปนกันเนาะสาม เขาเรียกรวมฮิตรวมฮิตพี่น้องแต่ว่ายางออกดียอมรับประกันเบาออดไซส์อย่างซี่ล่ะเหมือนไหลมาเดี๋ยวจะให้ดูถุงปุ๋ยพี่น้องต้นทุนไม่แพงพี่น้องเท่าไหร่นะลุง เอาซื้อมานะ
230
230 บาทพี่น้องเบาออดใช้นี่แหละเงินไหลมาพี่น้อง ฟังชื่อเด้อพี่น้องเงินไหลมา เงินไหลมาครับพี่น้อง ถามตาม เคมีพันแต่บางร้านอาจสิบ่มีเนาะถ้าเขตจังหวัดหนองคายอาจสิมี นี่มันใส่อะไรได้บ้างพี่น้อง FC เด้อพี่น้อง
ใส่คุใส่กะละมังก็ได้
ใส่เอียงได้บ้างเนาะพี่น้อง ใส่ปุ๋ยใส่ยางพาราใส่ปาล์มน้ำมัน ใส่เอียงก็ได้พี่น้องปุ๋ยอะขี้เป็ดขี้ไก่ขี้หมูขี้หมาปุ๋ยอย่างก็งามเบิดพี่น้องแต่ว่าปุ๋ยขี้ค้านนี่บ่งามพี่น้อง ฝากให้คิดไว้พี่น้องบ่าวอ็อด คลิปนี้ฝากติดตามเด้อพี่น้อง
โอ้ยประดาเขาเหลียวมัน ดาพักบักดวน
คนดีๆ คนดีๆ
ไปมาสิรอได้
โอ้มีน้ำกินด้วยพี่น้องมีขนมด้วย โอ้ อุดมสมบูรณ์เนาะอยู่กับบ่าวอ็อดสังคม
เอาอดสังคมคนน่ารักนะเอาอดนะ
ปะโท มันสิ มันสิกระเด็นใส่
แต่ชอบพูดบ่อย
ไอ้นี่ มันสิเข้าหูเข้าจมูกเข้าตาพี่น้อง ผสมแล้วก็เราก็เอารถซิ่งวิ่งไปเลยตามร่องมัน ทั้งภูนู่นเราว่านมันเรียบร้อยแล้ววันนี้เราเหลือบวมๆพี่น้องเหลือเขาเรียกบวมๆลาบๆนะพี่น้องที่ลาบๆนะคนไทยเรียก คนอีสานเรียกบวมๆบวมนี่คือขึ้นอืดนะพี่น้อง แม่นบ่
วิบาทันตัว
<laughs> บวมนี่คือขึ้นอืดเอาพี่น้องคลิปนี้
อย่าไปนะเอา ไอ้ปุ๋ยนี่นี่ก็ไฟ
เห็นบ่เมื่อหลายแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวมัน
มือนี้เอา เอามาใส่ปุ๋ย ปุ๋ย เขาใส่ปุ๋ย ใส่เยอะ ยางหลายพี่น้อง 2,000 กว่าต้น เราต้องใส่ทีเป็นตันพี่น้อง รอบสองพี่น้อง ใส่เยอะๆ มันจั่งออกดี อย่าไปแพงปุ๋ยพี่น้อง แต่ว่าเงินเราอะมันแพงอยู่แล้วพี่น้อง เฮาหาเงินยากนี่พี่น้อง ยางสองมีด เบิ่ง เพิ่นกรีดหน้า
แต่ปุ๋ยแต่มันแพง
เงินนะพอมีแต่หนี้ไม่พอจ่ายพี่น้อง ถามว่ารัฐบาลขอเนี่ย เอาจักบาทลุง ลังยาคา เอาขั้นต่ำขอ 35 บาท 3 โล 100 ก็โอเคนะ ไม่ขอมากพี่น้องเนาะ เอฟซี คลิปนี้ผู้ใดถูกใจคอมเมนต์ใต้คลิปเด้อพี่น้อง สองฝั่งไทยลาวก็ดี เอา 35 บาทพอ พุ้นน่ะ ลุงเพิ่นกำลังเฮ็ดกับหลาน บ่าวอ็อดเป็นคนถ่ายคลิปอย่างเดียวพี่น้อง มือกล้อง ถ่ายก่อน รถขึ้นบ่ได้ก็ต้องให้รถซิ่งลุงมาจัดให้พี่น้อง รถใหญ่มันขึ้นบ่ได้ เอา คลิปนี้บ่าวอ็อดสิทิ้งท้ายไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าเราจะไปที่ไหนต่อ เราค่อยว่ากันครับ ครับ สวัสดีครับ